ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pee.rabbit กันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Honkai Compact นะคะ Honkai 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 นะคะ ไม่ได้พูดคุยกันมานานมากๆเลยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ คิดถึงพี่นะคะ ทุกคนคิดถึงพี่หรือเปล่า ไม่ได้คุยกันมานานมากๆเลย ช่วงนี้อาจจะทำคลิปช้าหน่อย เพราะว่างานเยอะเหมือนเดิม แล้วก็ วาดรูปด้วยนะคะ แต่ว่าในปีนี้ปี 2022 นะคะ ก็จะมีเรื่องใหม่ๆ การ์ตูนเรื่องใหม่ๆ มาให้ทุกคนได้ดูกัน หลากหลายแนวนะคะ มีทั้งเรื่องสั้นเรื่องยาวอีกแน่นอนเลย ในคราวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็นะคะจะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆในปีที่แล้ว แล้วก็การทำช่องนี้ แล้วก็พูดถึงการ์ตูนเรื่องต่างๆ แล้วก็คำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ก็
では
ขอเล่นเกมไปด้วย
移動を続けると誰よりも早く
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำคลิปสวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการ
走れるように。何ぼーっとしてるの、館長。
แต่เราก็มาเจอกันในคลิปแคสเกมแบบนี้เนอะ มีใครเล่นเกมนี้อยู่บ้าง โอเคนะคะ เดี๋ยวขอวิ่งแป๊บหนึ่งก่อน รู้สึกจะมาในสถานที่แปลกใหม่นะ เกมนี้เนี่ยเพิ่งเล่นได้แค่วันเดียวนะคะ ก็เป็นช่วงแรกๆของเกมอยู่เลย เป็นแนวต่อสู้ และมีตัวละครน่ารักน่ารักมากมายเลยที่เป็นผู้หญิง และเกมนี้มันก็จิ้นยูริด้วย มันต้องจิ้นยูริแน่ๆ
どこへ行くのよ。
เพราะว่าบทพูดของหลายๆตัวละครเนี่ยนะคะ
迷っちゃいそう。
มันจิ้นกันมากเลยนะคะ แต่พี่จำชื่อไม่ได้นะ ตอนนี้ยังจำชื่อใครยังไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าไอตัวผมเปียเนี่ยมันจะจิ้นกับ
ここで少し寝てもいい？
ตัวผมดำที่เป็นชุดแดงนะคะ ตัวผมดำนี่ชื่อเมย์จำได้ ตัวผมดำชื่อเมย์ ตัวนางเอกเนี่ยผมเปียนะคะ เขาจิ้นกันสองคนนี้ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เหมือนจะเข้ามาในฉากที่เป็นฉากแนวญี่ปุ่นย้อนยุคค่ะ แต่ว่าในเกมเนี่ยมันจะเป็นไซไฟนะคะ แล้วก็เป็นแนวต่อสู้ค่ะ ผจญภัย นี่ก็ไม่ได้มีใครจ้างนะคะ เกมก็คือจะแคสเฉพาะเกมที่พี่อยากเล่นแล้วก็เห็นว่ามันสนุกน่ารักดีนะคะ ก็เลยเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน
このお方、
นี่ก็จะมีสตอรี่ของเขานิดนึงนะคะ
どうして川から流れてきたのじゃろうか。まさか、
ดูเหมือนจะดราม่านะเกิดขึ้นที่นี่นะ
もう、いや、まだ生きておる。
รู้สึกว่าจะเจอมีคนสลบอยู่ค่ะ
呼吸があるぞ。
มีใครสลบอยู่ไม่รู้นะคะ
すまぬが緊急事態じゃ。手伝ってくれぬか。
ชุดดำๆนะคะ เราก็เจอกับยาเอะซากุระนั่นเองนะ อุ๊ยน้องน่ารักมากเลย เป็นน้องกระต่าย เป็นน้องกระต่ายมีหูสีชมพูเหมือนช่องเราเลยนะ พี่ชอบตัวนี้อ่ะ สีชมพูอ่ะ เธอเท่มากทุกคน เธอสวยมาก มีดาบด้วย แล้วมีหู น่ารักมาก น่ารักสุดๆอ่ะ แล้วมีหน้ากากด้วยนะคะ หุ่นดีมากด้วย เกมนี้ภาพสวยนะคะ ภาพสวยมากตัวละคร แล้วก็ฉากต่อสู้ค่อนข้างจะสนุกเลยแหละ นะ เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งนานนะ ก็คือแป๊บเดียวก็ได้ต่อสู้กันแล้ว นี่นะคะ หูน่ารักมาก ไม่อยากได้ตัวนี้เลย แต่ดูเหมือนจะเป็นตัวละครในด่านนะคะ ยังไม่ได้มานะตอนนี้ ฉันอยากได้เธอจริงๆ นี่นะคะ สวัสดีฉันชื่อยาเอะซากุระ ตอนเนี้ยฉันมีภารกิจที่จะต้องช่วยเหลือคนที่สลบอยู่
バルキリーばかりに先陣を切らせる艦長は良い艦長と言えぬぞ。
ฉันต้องไปตรงบริเวณแม่น้ำสินะ ไปถึงไหนต่อดีดูเหมือนว่าแสงนั่นจะนำพาฉันไป เดี๋ยวขอแคปภาพน้องไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่าน้องสวยเหลือเกินพี่จะได้เอาไปทำภาพปก
簡単な任務じゃな。
คลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกัน เราเจอกับศัตรูค่ะ เดี๋ยวต้องต่อสู้ก่อน
寝足りないの。
เอาดาบฟันมัน นี่นะคะ ก็จะมีทั้งการต่อสู้การหลบแล้วก็เก็บ
敵は見えないところにおる。
เลือด เก็บยา เยียวยาบาดแผลไปตลอดทางได้ ตอนนี้เราต้องสำรวจแล้วก็เดี๋ยวต้องต่อสู้กับศัตรูนะคะ เพื่อจะไขปริศนาบางอย่าง
寝足りないの。
เขาบอกว่าให้พาสาวน้อยที่หมดสติเมื่อกี้ชุดดำนะ ไปที่ศาลเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาศาลเจ้ากันดีกว่า พาคนที่สลบอยู่ไปที่ศาลเจ้านะคะ
簡単な任務じゃな。
ศาลเจ้าอยู่ไหนเอ่ย อุ๊ย ฉากสวยอะทุกคน มีเหมือนกลีบดอกซากุระสีชมพูเรืองรอง เธอทำไมน่ารักจัง ตัวนี้น่ารักมากเลยอะทุกคน นี่น่ารักนะคะ ตีลังกาขึ้นมาได้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปตรงศาลเจ้าแล้วเดี๋ยวต้องจัดการศัตรูก่อน
この一撃で勝負を決めようぞ。
พวกนี้นี่มันเกะกะจริงๆเลย โอเคนะคะ
承知した。
วิธีการและฉันต้องรีบพาเขาไป
今目的地に向かっている。
ไม่อย่างนั้นนะ คนที่หมดสตินี้อาจจะตายก็ได้ นั่นไง อะไรบางอย่างอยู่ตรงพื้นน่ะ เหมือนจะเป็นของขวัญที่ได้จากการต่อสู้นะ โอเค แล้วก็ได้มานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปนะคะ อันนี้มันเหมือนเป็นเสาโทริอินะคะ เสาโทริที่เป็นทางเข้าหน้าศาลเจ้าเนาะ ใครเคยไปญี่ปุ่นนะ มันจะมีเสาอย่างเงี้ย เวลาขึ้นไปบนศาลเจ้า เขาเรียกว่าเป็นเหมือนทางเดินของเทพเจ้านะคะ แต่จริงศาลพวกนี้จริงๆเขาไม่ให้เดินตรงกลางนะ
先に進まないのか？
เพราะว่าตรงกลางนี่ถือว่าเป็นทางเดินของเทพเจ้านะคะ เขาให้เดินข้างๆ แต่ว่าฉันเป็นเทพไง ฉันก็เลยจะเดินตรงกลางไปเลย ข้างบนน่าจะเป็นตัวศาลหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ มีศัตรูอีกแล้ว
戦いに適した日和じゃ。
สาวๆทั้งหลาย ทำไมเธอต้องขัดขวางฉันในการไปศาลเจ้าด้วยเนี่ย เอาล่ะนะคะทุกคน คุยถึงไหนแล้ว
寝足りないの。
เล่นเกมจนไม่ได้จะพูดคุยกับทุกคน อ๋อ ก็คือทุกคนอาจจะมีคำถามที่ทุกคนถามเข้ามาเยอะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ตอบ เพราะว่าพี่จะรอตอบในคลิปนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอดูศาลเจ้าแป๊บนึง เฮ้ย ศาลเจ้าสวยมากทุกคน
バルキリーばかりに先陣を切らせる艦長は良い艦長と言えぬぞ。
ศาลเจ้าเป็นฉากที่ละเอียดมากค่ะ แล้วก็พาน้องที่เขาสลบนะคะ มาตรงนี้นะคะ คำถามที่ทุกคนถามกันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอคุยกับคีอานะนะคะ คีอานะ นางเอกเขาชื่อคีอานะ ก็ดูเหมือนว่าจะพาคนสลบมาส่งอะไรนะคะ ก็แนะนำตัวว่าฉันคือยาเอะนะ ซากุระเป็นแบบเหมือนคนที่นี่อะไรประมาณนี้ เหมือนจะมาจากต่างยุคต่างพื้นที่กันนะคะ สองคนนี้ นางเอกเรามาจากโลกที่เป็นแบบไซไฟแฟนตาซีบนท้องฟ้าอะไรแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย เธอเป็นใคร มาจากไหนกันเนี่ย ลำบากแย่เลยสินะ ผู้หญิงที่บาดเจ็บนี่จะทำยังไงดี ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นเนี่ยยังไม่ยอมตื่นเลย แต่ว่ามันมีสมุนไพรนะ มันจะต้องไปมีสมุนไพรที่จะรักษาอะไรสักอย่าง
このようにゆったりと休憩するのも悪くない。
เดี๋ยวกลับมาคุยกับเพื่อนๆก่อนนะคะ <laughs> สติหลุดไปกับเกมมาก ก็คือว่าคำถามที่ทุกคนถามคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือว่า ทำไมพี่ลบคลิปเก่าๆออกไป ทำไมคลิปเหลืออยู่แค่นี้
場気ばかりに先陣を切らせる館長は良い館長と言えぬぞ。
สำหรับคนที่ติดตามใหม่อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆช่องเรามีคลิป 200 กว่าคลิปอะ ถ้ารวม ตอนนี้ก็เกือบ 300 แล้ว หรืออาจจะเกินแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันจะเหลืออยู่แค่
先に進まないのか？
ประมาณ 170 กว่า เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ในปีที่แล้วขึ้น ก็คือว่า พี่โดน YouTube ทำโทษค่ะ ก็เลยมีความแพนิคนิดนึง เหมือนกับ
簡単な任務じゃな。
โดนทำโทษในเรื่องบอสเนี่ยแหละ จริงๆแล้วมันเป็นกฎของ YouTube ที่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปทุกปีนะคะ ก็คือ เพิ่มขึ้น ความเข้มงวดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกปีสำหรับกฎของ YouTube นะ ทุกคนอาจจะได้ข่าวยูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะว่า โดน YouTube อย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ช่องมีปัญหา อาจจะต้องปิดช่องหรือว่าอาจจะต้องโดนระงับหรือโดนทำโทษ อัพคลิปไม่ได้อะไรไม่ได้ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งนะคะ หรือบางคนก็โดนปิดช่องไปเลย
良くなってきたぞ。
ซึ่งตอนนั้นน่ะที่พี่โดนทำโทษนะ ก็โดนคลิปของบอสคลิปหนึ่งค่ะ ซึ่ง YouTube อ้างว่า อันเนี้ยมันเหมือนกับ ล่อแหลมไปในเรื่องของเพศนะคะ จริงๆคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่ติดเหลืองอยู่แล้ว
良くなってきたぞ。
แล้วก็ อยู่ดีๆอะค่ะ เขาก็ขึ้นแดงเลย แล้วก็บอกว่า คลิปเนี้ยจะถูกลบไปนะคะ จะถูกลบไป ก็คือการทำโทษครั้งแรกก็คือลบคลิปของพี่อะคลิปหนึ่งไปเลยนะ
良くなってきたぞ。
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตอนที่ 13.5 หรืออะไรสักอย่าง
見つけたぞ。
ซึ่งมันก็มี NC แต่ว่าไม่ได้มีภาพอะไรแล้วก็
承知した。今目的地に向かう。
ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะที่คำบรรยายหรือเปล่าที่อาจจะ จริงๆไม่ได้บรรยายชัดอะไรมากให้ทุกคนได้ฟังนะแต่ว่ามันอาจจะผิดกฎจริงๆของเขาที่ว่าเขาพิจารณาแล้ว
戦いに適した日和。
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้กฎอะไรซึ่งประท้วงไปก็ไม่ได้รับการคืนให้นะคะ
寝足りないのう。
คลิปนี้ เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะ ก็โดนปิดช่องเพราะว่าพี่ดันไปใส่ลิงก์ไง ดันไปใส่ลิงก์ไปยังเว็บหนึ่งที่สำหรับทุกคนจะรู้กันว่าเว็บนั้นเป็นเว็บหลุมที่เราจะไปใส่ฉาก NC เอาไว้ แล้วก็ติดเหรียญไม่แพงนะคะ บาท 2 บาท ไม่เกิน 5 บาทเนี่ยให้ทุกคนได้ดูภาพ NC ที่เป็นช็อตๆที่ตัดออกจากเรื่องกัน ที่พี่ไปไว้ในนั้นก็คือเป็นที่ของRead and Write นั่นแหละ มันก็เลยผิดกฎค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นความผิดของพี่เองด้วยที่อ่านกฎไม่ชัดเจน เพราะว่าเว็บนั้นมันเป็นเว็บที่ขึ้นว่าเป็น 18 บวกไง แล้วทางกฎของ YouTube เนี่ยเขาห้าม ในแง่ของว่าเขาห้ามเอา
この紫色の箱は何じゃ。
ลิงก์อะค่ะ
少女の中で光っている紫の箱こそが
มาไว้ใต้คลิป เจ้าของช่องห้ามเอาลิงก์ 18 บวกมาแปะใต้คลิป
全ての悲劇の始まりだと。
ก็เลยโดนทำโทษ 7 วันค่ะ
この時はまだ
ปิดช่องไม่สามารถอัพคลิปได้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง
誰も知る由はなかった。
โอเค เดี๋ยวขอเล่นเกมแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้นะคะก็
先に進まないの。
ซากุระเนี่ยเหมือนไปเอาสมุนไพรมาช่วยนะ มาช่วยคนที่สลบอยู่นะ แล้วก็บอกว่าได้ต้มสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะได้ต้มสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเธอไม่ได้บาดเจ็บอะไรนี่ ดูเหมือนว่าเธอจะหมดสติอยู่นะ ฉันต้องป้อนเธอทางปากแหละ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะป้อนเธอยังไง ดูเหมือนว่าจะป้อนกันทางปากไปแล้วนะคะ โอเค บอกเลยว่าเกมนี้มันจิ้นยูริทุกคน เนี่ยซากุระกับ แคลเลนนะคะ เมื่อกี้ก็แบบจุ๊บๆกันนะคะ ด้วยการ ป้อนยาสมุนไพรนะคะ และดูเหมือนว่าแคลเลนจะฟื้นแล้วนะ ฉันอยู่ที่ไหนกันน่ะ เหมือนจะไปเอากล่องเมื่อกี้ที่ได้รับมานะคะ เอามาให้ พี่จะไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องละเอียดนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะเยอะมาก ก็จะเล่นแบบจับใจความแล้วกันนะคะ โอเค นั่นแหละค่ะทุกคน ก็เลยทำให้ พี่เกิด panic ก็คือกลัวว่าคลิปเก่าๆอ่ะ มันจะโดนอย่างนี้อีก แล้วคือกฎของ YouTube อะค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่โดนทำโทษครั้งสองครั้งและปิดช่องนะคะ บางครั้งจากเท่าที่พี่รู้มาจากช่องอื่นๆอะ บางครั้ง YouTube ก็ปิดไปเลยนะคะ หมายถึงว่าถ้าเขาพิจารณาขึ้นมาว่าคลิปไหนเนี่ยที่มันติดเหลืองหรือว่ามันแบบ
このようにゆったりと休憩するのも悪くない。
ผิดกฎขึ้นมา ถ้าเขาเห็นว่ามันผิดกฎขึ้นมา เขาอาจจะไม่แค่ทำโทษเรานะ แต่เขาอาจจะปิดช่องไปเลย อยู่ๆอาจจะแบบว่า
敵は見えないところにおる。
ปิดช่องไปเลยค่ะ แล้วการที่เราเปิดช่องใหม่ช่องสำรองอ่ะมันก็ยากและวุ่นวายมากนะคะเพราะว่า
戦いに適した日和じゃ。
เรานะคะไม่สามารถที่จะ ใช้คอมเครื่องเดิม ใช้ Account เดิม ใช้อีเมลเดิม สถานที่เดิมในการเปิดช่องใหม่ได้นะคะ เพราะมันเหมือนกับว่า YouTube อ่ะจะจดจำเอาไว้แล้วว่าบัญชีนี้อ่ะเคยทำผิดและโดนปิดช่อง เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดช่องใหม่เนี่ยเราต้องใช้ทั้งอีเมลใหม่ คอมเครื่องใหม่ ใช้ทุกอย่างใหม่หมดเลยอ่ะ ซึ่งมันจะลำบากกับพี่มาก พี่อาจจะท้อจนเลิกทำช่องไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันโดนปิดจริงๆนะคะ อาจจะแบบว่า ไม่มีแก่ใจที่จะทำช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแล้วมันยุ่งยากมากค่ะ ทุกคนต้องไปเปิด อะไรใหม่ใน Google นะคะ ก็เลยคิดว่า กลัวค่ะตอนนั้น ก็เลยลบคลิปที่เห็นว่า มันมีเรื่องที่มันติดเหลืองอยู่ แล้วก็คลิปที่ อาจจะผิดกฎบางกฎอาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากนะคะแต่ว่ามันอาจจะผิดกลัวว่าอยู่ดีๆ
先に進まないのか。
YouTube จะตัดสินให้คลิปนี้มันผิดกฎเพราะว่าสมัยก่อนนะคะ สมัยปีแรกๆที่พี่ทำเนี่ยมันจะ ก็คือปี2ปีที่แล้วเนี่ย เวลาที่เราอัพคลิปอะกฎของ YouTube นะคะจะยังไม่มีให้กำหนดเรทอะไรเท่าไหร่มากว่า เนื้อหาเป็นยังไงเหมาะสำหรับเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ย
簡単な任務じゃない。
แล้วก็กลับไปแก้ไขคลิปเก่าไม่ได้นะคะ ก็เลยลบออกไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า มันเป็นคลิปแรกๆที่พี่ทำแล้วรู้สึกว่า มันยังไม่ค่อยดีอะด้วยความรู้สึกพี่ในตอนนั้นน่ะที่พี่แบบ เฟลแล้วก็ดาวมากก็รู้สึกว่า คลิปมันไม่ค่อยดีนะภาพมันเสียงมันมีภาคผิดมีอะไรแบบเนี้ยแม้ว่าคนดูจะรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ดี อยากดูซ้ำหรือว่าชอบนะคะแต่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยจริงๆเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของพี่เนี่ย แล้วก็ไม่สามารถจะเอาคลิปที่ลบไปอะ กลับคืนมาได้แล้วจริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วยแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าพี่ก็ตัดสินใจไปแล้วแล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปใหม่ๆให้มันดีขึ้นนะคะ
バルキリーばかりに先陣を切らせる艦長は
แล้วก็ พยายามไม่ให้เกิดการที่
良い艦長と言えぬぞ。
ต้องติดเหลืองหรือว่า ต้องโดนลบออกจากช่องหรือว่าต้องทำให้ช่องเราเนี่ยเสี่ยงกับการถูกปิดนะคะจะพยายามอย่างมากเลยเพราะกลัวมากๆเลย ก็ ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้ช่องมีคนมาดูเยอะๆมียอดวิวเยอะๆมีคนรู้จักมากๆเนี่ยนะคะก็
戦いに適した日和じゃ。
ช่วยพี่ด้วยการกดไลค์ กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ก็เพียงพอแล้วนะคะเท่านี้ก็พอ นะคะ แล้วก็อีกกฎหนึ่งที่รู้สึกว่าจะรุนแรงมากในปีที่ผ่านมาที่มีหลายๆช่องโดนปิดไปนะคะ แล้วก็โดนทำโทษไปเนี่ยก็คือว่า
承知した。今目的地に向かっておる。
คนที่ ดูโฆษณาในช่องตัวเองค่ะบางทีก็จะผิดกฎด้วย
ね足りないのう。
มันเหมือนกับว่าถ้าเราเปิดดูโฆษณาในช่องของเราเอง ก็จะผิดกฎแต่ว่าผู้ชมในช่องนะคะสามารถดูโฆษณาอะไรได้ตามปกตินะคะไม่ได้ส่งผลอะไรกับช่องเลยแต่ว่าเฉพาะเจ้าของช่องเท่านั้นที่ถ้าเกิดเรา ดูคลิปตัวเองเยอะๆอะ เพื่อให้สร้างรายได้เพื่อจากการดูโฆษณาเนี่ยจะถือว่าผิดกฎนะคะแบบนั้นก็ไม่ได้อีกเหมือนกันแล้วมีกฎต่างๆมากมายเลยอะมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศเรื่องการล่วงละเมิดหรือว่าการใช้ความรุนแรงมากเกินไปหรือว่า
ブローニャ、作戦地点に到着。
อะไรที่มันล่อแหลมล่อแหลมอะ
目標発見。
แม้ว่าเราจะ เลือกเป็นคลิปที่ 18 บวกไม่เหมาะสำหรับเด็กอะไรแล้วก็ตามอะบางทีอยู่ดีๆ YouTube อาจจะตัดสิน ว่ามันไม่เหมาะสมแล้วอยู่ดีอาจจะมาแบนช่องเราหรือทำโทษช่องเราก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยจะเลี่ยง ในการที่จะทำเนื้อหาที่ มัน สุ่มเสี่ยงนะคะ จะพยายามเลี่ยงแล้วกัน ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้เด็กเข้ามาดูได้ด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ กลัวและนี้ เพราะว่ายังไงอะต้องเอาช่องไว้ก่อนใช่ไหมคะทุกคน แม้ว่าทุกคนจะอยากดูอะไรเงี้ยก็ตาม แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะดู NC อยากจะดู 18 บวกนะ พี่บอกเลยว่า ให้ไปดูที่ช่องทางอื่น ซึ่ง มีอยู่ในเพจนะคะ ทุกคนต้องไปดูเอา เพราะว่าพี่แปะลิงก์ไม่ได้เลยอะคือถ้าเอาแปะลิงก์ปั๊บอะเพจเนี่ยก็ยังกลัวอยู่ว่า
照準装置
จะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ก็พยายาม
初期化完了。
ไม่มีอะไรที่ 18 บวกลงไปในเพจนะ แต่ทุกคนก็ พยายามนิดนึงแล้วกันในการหาแล้วกันว่า
ドローニャ了解しました。
ถ้าอยากดูงาน 18 บวกจริงๆอ่ะพี่ใส่เอาไว้ที่ไหนอะไรยังไง
ファイヤー。
ส่วนคลิปอื่นๆที่ไม่ได้ล่อแหลมอะไรมากเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะคะ
ボイド
คือ 18 บวกในที่นี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องรักโรแมนติกที่มีฉากจูบฉากหอมแก้มฉากกอดอะไรเงี้ยได้นะคะ
艦長、
ลงได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามีในเรื่องอย่างนั้นนะคะ
次の目標は何ですか？
ก็จะโดนเหมือนกันนะ
ここは譲れないわ。
ถึงจะไม่มีภาพก็ตาม มีแต่เนื้อหาที่เป็นเสียงก็ตามก็โดนนะคะ ก็เลยต้องระวังกันมากขึ้นนะคะ ก็เลยไปอ่านในฉบับอีบุ๊กการ์ตูนที่พี่ทำเอาก็แล้วกัน ถ้าเกิดอยากจะอ่านเนื้อหาอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจะพากย์ลงได้จริงๆอ่ะ เพราะว่า YouTube เนี่ยกฎเข้มขึ้นทุกปีจริงๆ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ แต่ก็คิดว่ามีน้องๆหลายคนก็ไม่ได้ชอบที่จะดูอย่างนั้นอย่างเดียวเนาะ ก็น่าจะมีเรื่องราวหลากหลายที่มันก็ฟินแล้วก็สนุกได้เหมือนกันนะคะ ก็พยายามจะสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกันมากขึ้น ในปีที่ผ่านมาเนี้ยก็รู้สึกว่าได้ทำเรื่องยาวนะคะ
私の病気ちゃんと治るのかな。
เพิ่มขึ้น มากขึ้น หลังจากที่ช่วงแรกๆเนี่ยพี่จะทำแต่คลิปตอนสั้นซะส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีสลับกันไปทั้งเรื่องยาวบ้างสั้นบ้างนะ
でも今朝お父様から聞いた話では
ซึ่งหลายๆเรื่องก็จะทยอยจบ
今度の祭典
ไปนะคะ นี่ในเกมตอนนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นอดีตของ ซากุระนะ
一緒に桜を見に
ผู้หญิงผมสีชมพูหูกระต่ายของเรานะคะ เหมือนเขาจะมีน้องสาวแล้วก็น้องสาวต้องเสียไป เพราะว่าเรื่องราวของหมู่บ้านนะ
立派な
เธอเป็นมิโกะนะ มิโกะก็คือเหมือนเป็นคนทรงที่ อยู่ในศาลเจ้าเป็นลูกหลานของนักบวชญี่ปุ่น ในนิกายชินโตนะคะ อยู่ในศาลเจ้านั่นเอง
リン、お姉ちゃんはついに
น้องสาวชื่อรินนะ
皆殺しをするほどの力を手に入れたぞ。
รินพี่ได้รับพลังมาแล้ว พลังที่สามารถอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันนะคะ
あいつらに復讐してやる。
พี่จะล้างแค้นให้เธอ
全員殺してやる。
พี่จะสังหารทุกคนที่ทำผิดต่อเธอพวกมันทุกคน
全員道連れにしてやる。これを果たしたら
แล้วพี่จะไปอยู่กับเธอ
リンのもとへ行くぞ。
ไม่ดราม่าจังเลยอะ
たとえそれが
ไม่ว่าจะสวรรค์หรือนรก
天国だろうと地獄だろうと。
ไม่ว่าจะต้องสู้กับเทพหรืออสูร พี่จะไปอยู่เคียงข้างเธอ
必ず。
ดีไหม
いいね。
ฉันจะจิ้นคู่พี่น้องนี่แหละนะ รู้สึกจะดราม่านะคะ ในหมู่บ้านที่มาช่วยกับซากุระ ปริศนามันยังไม่ค่อยถูกคลี่คลายเท่าไหร่นะ รู้สึกพี่เล่นไปอะ ตอนนี้ก็คือมาช่วยพวกนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ ตัวนี้เป็นนางเอกแล้วจริงๆมันเกมเนี้ยมันจะเล่นสลับได้หลายตัวนะคะ ตอนนี้พี่มีอยู่3ตัวนะคะ ที่ ได้ครอบครองมาในการใช้เดินแล้วก็ใช้ต่อสู้ก็จะสามารถสลับกันแล้วก็ช่วยกันต่อสู้ได้นะคะ นั่นแหละค่ะประเด็นที่จะมาพูดในครั้งนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการลบคลิปแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังมากขึ้นในปีนี้ ซึ่งกฎของปีนี้พี่ก็ไปทบทวนดูนะ เพราะว่ากฎมันจะเปลี่ยนทุกปีอ่ะก็ต้องระวังกันนะคะ
ここで少し寝てもいい？
ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ยังไงเราก็จะมีคลิปใหม่ๆในการดูกันนะคะ คลิปเก่าๆก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะทำเรื่องที่มันคล้ายๆแบบเก่า แต่ให้มันดีขึ้นไงนะคะ เรื่องที่แนวต่างๆที่ทุกคนเคยชอบนะคะ แต่ว่าถูกลบออกไปเนี่ยยังไงพี่ก็จะทำแนวคล้ายๆเดิม แต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ว่ามันไฉไลกว่าเดิมก็ได้ ให้สนุกกว่าเดิมก็ได้ แล้วก็วาดให้สวยกว่าเดิม โอเค เดี๋ยว พาตัวละครไปเล่นกันในเกมนะ วันนี้ไม่ค่อยได้แคส เพราะว่ามาคุยกับทุกคนซะส่วนใหญ่ ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ
ちょっと不安かも。
เดี๋ยวจะข้ามเนื้อหานิดนึงแล้วกันนะ อะไรเนี่ย พวกชาวบ้านมันจะทรมานน้องสาวของ ยาเอะซากุระนะคะ เหมือนกับว่าเธอเนี่ยช่วยน้องไว้ไม่ได้ก็เลยโดนเหมือนโดนน้องเธอโดนทำร้ายอะค่ะ โอเค แล้วก็เสียชีวิตไปทำให้เธอเนี่ยมีความแค้นในหมู่บ้านนี้นะ ก็คือนางแบบมีความโกรธแค้นไปแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปีศาจไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะ ซากุระของเรา ถูกจิตที่เป็นความเครียดแค้นครอบงำซะแล้ว ทำยังไงดี
館長、
เดี๋ยวเราจะพาเมย์นะ
次の目標は何ですか？
ชอบตัวเมย์มากเลยนะ เท่มากนะทุกคน มีดาบเหมือนกัน
不安かも。
แล้วก็ชุดเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปสู้กับซากุระ
承知した。
ใช้ดาบฟันมันไปก่อน
今目的地に向かっておる。
ฉันไม่อยากทำร้ายเธอนะ ซากุระ
足りないな。
โอ๊ย รู้สึกเหมือนเธอจะทำร้ายฉันแล้วแหละตอนเนี้ย
敵は見えないところに。
เฮ้ย เราต้องฟันมัน ตัวนี้ถ้ากดค้างแล้ว กดแตะทีนึงแล้วกดค้างมันจะฟันได้มากขึ้นนะคะ
承知した。今目的地に向かっておる。
ซากุระอย่าทำแบบนี้นะ บอกว่าหยุดไง ถ้าเธอยังมีแต่ความแค้นเนี่ย เธอจะกลายเป็นปีศาจนะ แล้วมันจะกู่ไม่กลับ คิดจะมาบอกฉันไปหน่อยเลย ว่าน้องสาวฉันโดนทำร้ายอ่ะ ไม่จะแค้นได้ยังไงล่ะ
した。今目的地に。
โอ้โห โดนแบบฟันเยอะมาก นี่นะคะ ใช้ท่า จะตายแล้วนะ เดี๋ยวเอานางเอกมาช่วยสักนิดนึง บังอาจทำเมของฉันเหรอ
ボイド
จริงมี2คนนะคะ ที่เป็น โลลิคอนอีกตัวหนึ่ง
わらわを封印するとでも言うのか。
ก็คือ ซากุระแพ้ไปแล้วเนาะ โดน
なぜじゃ、
หอกแทงไปแล้ว
何時か汝が邪魔しておるのか。
นางจะแบบตายไหมอะไม่นะ
あなたを封印することがあなたにしてあげられる最後のことよ。
ก็คือต้องผนึกซากุระเอาไว้นะคะ น้องแม่ชี
ごめんなさい、
น้องแม่ชีคนนี้ทุกคนดูเรื่องแม่ชีไปแล้วยังในช่องพี่อะ
さくら。
ทุกคนอยากให้ทำแม่ชีไทยด้วยไหมอะ มันจะบาปไหมอะทุกคน
館長、
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาทุกคนไปเท่านี้ก่อนดีกว่าละกันนะคะ
先一時輪廻の彼女にこんなことがあったなんて。
เอาไว้เจอกันในไลฟ์ครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ
全てを変えるチャンス。もちろん。それじゃ館長、
ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะคะ
維持輪廻で会いましょう。
แล้วเจอกันในการ์ตูนค่ะ
愛ちゃんの代わりに八重桜ちゃんとさよならしてね。